ขอให้โอกาสให้ผมไปตัดสูทใส่หน่อยขอโอกาสให้ผมเนี่ยได้ล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้าตัดผมก่อนเถอะแล้วผมจะดูดีโอ้กูเห็นแต่อีโตโต้แล้ว ฮะอีพวกแกนนำม็อบสกปรก มึงจะย้อมตัวฟอกตัวจากคนกรุงเทพอย่างไรขี้กากก็เป็นขี้กากวันยังค่ำขี้หมาก็เป็นขี้หมาวันยังค่ำ มึงแพ้คือแพ้มึงชนะคือมึงชนะขนาดเนี่ย อีกคนที่แม่งรูปร่างยังกับคนติดยาชนะที่พญาไทกูยังไม่บูลลี่มึงเลย กูยังไม่บูลลี่มึงเลยว่ามึงเนี่ยสน.พญาไทควรจะจับตรวจฉี่ก่อนเข้าสภา เข้าใจไหม
โอ้โห ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ คุณเสกสิทธิ์แย้มสงวนศักดิ์ก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับ หลังจากที่มีการปล่อยภาพออกมาที่แบบยังไม่ได้แต่งหน้าหวีผมนะครับ แต่พอแต่งหน้าหวีผมออกมาแล้วนะครับ ก็เหมือนจะเป็นอีกคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าที่มาที่ไปมันมีหลายอย่างที่สื่อนำไปจับประเด็นนะครับ คือประเด็นแรกนะครับ คือทางโซเชียลนะครับ มองว่า คนเนี้ยดูเหมือนทรงเอ ซึ่งทางคุณเสกสิทธิ์นะครับ ก็ออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินผม ขอให้ผมได้อาบน้ำแต่งตัวก่อน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ หลายคนไปจับประเด็นเรื่องการศึกษานะครับ ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ ที่มีการศึกษาที่สูงกว่า ซึ่งทางคุณเสกสิทธิ์เนี่ยก็ออกมาบอกถึงประสบการณ์การทำงานนะครับ มันจะมีประสบการณ์ทำงานหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เป็นประสบการณ์การทำงานของคุณเสกสิทธิ์นะครับ ที่ลงไว้ว่าเอ่อเป็นหัวหน้าแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ซึ่งจริงๆอ่ะเรารู้จักแนวร่วมนี้นะครับ ในกลุ่มคนที่ต่อต้านสถาบันต้องบอกแบบนี้เนาะว่าเป็นการเหมือนคนเหล่านี้นะครับ ไปยืนชูสามนิ้ว แล้วก็เป็นการเรียกร้องเสนอยกเลิกเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ซึ่งหลายคนก็โดนคดีไปแล้วเนาะเพียงแต่ว่าผมผมผมอันนี้ผมไม่ทราบเนาะว่าทำไมคุณเสกสิทธิ์ถึงไม่มีเรื่องเรื่องนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้นะครับ ซึ่งในการทำงานนะครับ บอกไว้ว่าเป็นแนวร่วมความเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ เป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ถ้าเรารู้จักกันก็เหมือนคนอื่นจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเอ่อเป็นกลุ่มกลุ่มสามกีบนะครับ กลุ่มสามนิ้วนะครับ ที่เด็กหลายๆคนเนี่ยโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่ทางเรื่องประวัติการศึกษานะครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณเสกสิทธิ์นะครับ เพราะว่าคุณเสกสิทธิ์เองก็จบปริญญาตรีนะครับ แล้วจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องของคุณเสกสิทธิ์เนี่ยมันแตกเป็นสามประเด็น ก็จะเป็นเรื่องของอ่าทรงเอเป็นเรื่องของการศึกษาที่คนนำไปเปรียบเทียบ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คนมองว่ามีประสบการณ์การทำงานเพียงแค่เป็นม็อบชูสามนิ้วนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นผมขออนุญาตไม่วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองนะครับ ช่องเราเองเป็นเพียงช่องที่นำเสนอคลิปข่าวจากบุคคลสาธารณะนะครับ มีการพูดคุยข่าวบ้าง ความชอบทางการเมืองและก็สิทธิทางการเมืองเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับ
ถ้าดิฉันมีลูกหลานเป็นเด็ก Gen Z ดิฉันเนี่ยจะนั่งเนี่ยให้ไปอยู่ในคอกไกลๆเลย อันนี้ฉันบอกเลยพ่อแม่ Gen X Gen Baby Boom เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยต้องทำมาหากินไม่มีเวลาว่างที่จะดูแลลูก ก็เลยโตมาเป็นเด็ก Gen Z ที่หน้าแก่แต่ปัญญาทึบ เยอะมาก คนดีก็มีแต่คนชั่วนะก็มาก ชั่วเนี่ยไม่เห็นแก่ชาติก็เยอะ ขณะเดียวกันเด็ก Gen ที่ถูกดูแลอย่างดีคือ Gen Alpha Gen Alpha เนี่ยเป็นลูกหลานวัยแปดขวบปัจจุบันเนี้ย วัยไม่ถึงแปดวัยไม่ถึงสิบขวบปัจจุบันนี้นี่คือเด็ก Gen Alpha วัยไม่ถึงสิบห้าขวบปัจจุบันนี้คือเด็ก Gen Alpha เด็ก Gen Alpha จะเป็นอนาคตของชาติกูจะปั้น Gen Alpha หน้ากูเนี่ยเด็กหน้ากูยังไม่แก่กูยังมีโอกาสที่จะเห็นนายก Gen Alpha อี Gen Z เนี่ยพวกมึงเนี่ยไปนั่งขี้นั่งตดเลยไม่มีประโยชน์ออกไปเลย สองมือคือหัตถาของพิภพเนี่ยกูจะปั้นเด็ก Gen Alpha ให้มาเป็นอนาคตของชาติ รักชาติรักแผ่นดิน ไม่เห็นแก่ตัว เจอคนแก่เข้าห้องน้ำ Gen Alpha เข้าไปจูงคนแก่ออกไปนั่งเก้าอี้ ส่วน Gen Z แม่งนั่งเล่นมือถือแล้วก็มองเฉยๆไม่มีสำเนียก Gen Z เนี่ย Gen Z เนี่ย ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าคนท้องเดินมาอีเหี้ยนั่งแกล้งหลับนี่คือจนจะพวก Gen Z แต่ Gen Alpha ไม่ใช่ Gen Alpha เด็กอายุสามขวบแปดขวบปัจจุบันเวลาเขาเห็นคนแก่เห็นคนท้องเห็นคนที่เดือดร้อนเขาจะเข้าช่วย นี่คือ Gen Alpha มันเป็นอนาคตของชาติกูจะรอปั้นนายก Gen Alpha เลยส่วนอี Gen Z มึงไปนั่งขี้เลยปะ มึงไปนั่งเป็นภาระของสังคมต่อไปนะเพราะว่ามึงเนี่ย ถูกปลุกระดมจากเจ้าของลัทธิ ไปนั่งขี้รอตุยเลยขอให้โอกาสให้ผมไปตัดสูทใส่หน่อยขอโอกาสให้ผมเนี่ยได้ล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้าตัดผมก่อนเถอะแล้วผมจะดูดีโอ้กูเห็นแต่อีโตโต้แล้ว ฮะอีพวกแกนนำม็อบสกปรกมึงจะย้อมตัวฟอกตัวจากคนกรุงเทพอย่างไรขี้กากก็เป็นขี้กากวันยังค่ำขี้หมาก็เป็นขี้หมาวันยังค่ำ โอเคนะคะดิฉันจะไม่พูดมากเพราะว่าเดี๋ยว TikTok มาจับสัญญาณแล้วมึงก็มานั่ง report กูอีกอย่ามานั่ง report กูเลยมึงแพ้คือแพ้มึงชนะคือมึงชนะขนาดเนี่ย อีกคนที่แม่งรูปร่างยังกับคนติดยาชนะที่พญาไทกูยังไม่บูลลี่มึงเลย กูยังไม่บูลลี่มึงเลยว่ามึงเนี่ยสน.พญาไทควรจะจับตรวจฉี่ก่อนเข้าสภา เข้าใจไหม ขนาดมึงชนะพญาไทเนี่ยกูยังเนี่ยไม่ได้เรียกร้องไปม็อบปิดสถานีตำรวจพญาไทเลยว่าควรจะต้องมีการตรวจฉี่มึงต้องตรวจฉี่สสทุกคนค่ะสสกรุงเทพทุกๆคนต้องจับตรวจฉี่ให้หมด เอ้าทำไมล่ะเอ้า ก็ผู้สมัครเขตพญาไทมึงโดนจับข้อหายาเสพติดค้ายาด้วย กูจะไปรู้ได้ไงว่ามันขายให้ใครบ้างอ่ะ ไอ้ผู้สมัครบางพลัดมึงอ่ะ ของส้มเน่าอ่ะโดนจับก่อนหน้านี้คดียาเสพติดตำรวจกำลังสืบสาวราวเรื่องอยู่ว่ามันขายให้ใคร แล้วถ้าเกิดมันมันบังเอิญขายให้ผู้สมัครพรรคมึงในเขตพญาไท เอา ประเทศชาติกูไม่ซวยเหรอก็ต้องจับตรวจฉี่นะสิสสพญาไทมึงไปตรวจฉี่ก่อน จัดไปค่ะ อ๋อมึงไม่ต้องมานั่งเรียกร้องบอกว่ากูเนี่ยบูลลี่มึงนะเพราะมึงยังไม่ได้เป็นสส มึงยังไม่ได้เป็นสส ตอนนี้มึงแค่ว่าที่สสยังไม่รู้ว่าจะได้รับการโปรดหรือลงลงชื่อให้เข้าสภาหรือเปล่าต้องตรวจสอบประวัติก่อน ถ้าตรวจฉี่เจอสีม่วงมึงก็เข้าสภาไม่ได้ทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง มึงเข้าใจยังคะแนนเนี่ยมึงอาจจะได้มาง่ายๆ แต่ประวัติมึงเนี่ยลบไม่ง่ายค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะทุกชุมชน คะแนนมึงอาจจะได้มาง่ายๆแลนสไลด์ในกรุงเทพแต่ประวัติมึงอะลบไม่ง่ายค่ะลบประวัตินะไม่ง่ายลบคดีก็ไม่ง่าย ได้ข่าวว่าเป็นแกนนำม็อบสามกีบ เครือข่ายธรรมศาสตร์ไม่ใช่เหรอมีประวัติคดีอะไรบ้างล่ะเราอะไปเช็คหรือยังว่ามีประวัติคดีอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวก่อนเข้าสภาสมาชิกสภาเขาจะต้องเช็คประวัติค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแม้คนกรุงเทพ จะเลือกคนที่เสมือนเป็นขี้ยามาเป็นผู้แทนเราซึ่งเป็นคนกรุงเทพเหมือนกันดิฉันก็ยอมรับคำตัดสินนั้นค่ะ ดิฉันยอมรับว่าคนกรุงเทพได้ตัดสินแล้วว่าเลือกเสื้อส้มดิฉันจะไม่บูลลี่ใครเลยค่ะค่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าคุณจะเข้าสภาหรือไม่เข้าสภาแนะนำสสพญาไทว่าการลบประวัตินะมันยาก การไปย้อมสีผมใหม่ก็ยากการไปแปลงฟันใหม่ก็ยากจัดฟันใหม่ยังไม่ทันเลยจะกำลังจะเข้าสภาเดือนหน้านี้แล้วว่าที่สสเขตพญาไทของกรุงเทพมหานครซีดยังไงซีดยังไงให้ตำรวจเรียกตรวจฉี่ก่อน โอเคนะคะแล้วกูก็ไม่เข้าใจอีตัวเก่าแม่ง ก็สูบบุหรี่ปุ้ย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 ไอตัวใหม่แม่งก็น่าเรียกตรวจฉี่กูก็งงว่าเขตพญาไทมึงเป็นเหี้ยอะไรกูก็งงมาก กูก็งงว่ะคนพญาไทมันอยู่ที่ไหนกันวะอ๋อพญาไทส่วนใหญ่จะเป็นส่วนราชการบ้านมีรั้วมีน้อยส่วนใหญ่แก่แต่ที่เหลือคือเป็นพวกที่อยู่ในชุมชนแออัดสักเล็กน้อยอยู่ในเขตพญาไทเยอะมาก อันนี้เราก็ต้องยอมรับกัน เราก็ต้องยอมรับกันเราไม่บูลลี่ใครแต่เรายอมรับกันว่าอย่างไรก็ตามแต่หนึ่งคะแนนเสียงของบ้านมีรั้วกับหนึ่งคะแนนเสียงของบ้าน ริมคลองน้ำเน่ามันก็คือเท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับคำตัดสินของคนกรุงเทพและคนทั่วประเทศเมื่อเรายอมรับคำตัดสินของคนกรุงเทพว่าเลือกส้มเน่ามาเป็นสสสามสิบสามเขต ต่อไปสสสามสิบสามเขตก็จะเป็นที่พึ่งที่หวังของคนกรุงเทพแต่ขณะเดียวกันเดี๋ยวเธอมาดู เดี๋ยวเธอมาดู อีกเจ็ดสิบห้าจังหวัด ที่ไม่ได้เลือกส้มเน่า มาดูว่า ผู้แทนในเขตเจ็ดสิบห้าจังหวัดที่เหลือเนี่ยเขตที่เหลือที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยมาดูว่าเขาจะเป็นที่พึ่งที่หวังให้กับประชาชนได้มากกว่าอีพวกผู้แทนเขตกรุงเทพหรือไม่เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพอยากได้อะไรน้ำท่วมไฟไหม้น้ำร้อนลวก ยุงกัด แมลงสัตว์กัดต่อยตอนหำหมาตอนตอนไหแมวมึงก็ต้องเรียกสสกรุงเทพโดยเฉพาะสสเขตพญาไทชื่ออะไรสักอย่าง หน้าตาอาจจะคล้ายกับคนติดยาแต่ไม่ใช่โอเคนะคะ อ่ะมึงก็พึ่งมันไปแหละ เออ อ่ะมึงก็พึ่งมันไปมึงก็ว่า มึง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 พึ่งมันไปหน้าตาอาจจะเหมือนปลาขิมนิดหน่อยแต่ว่ามึงก็พึ่งมันไป มันมีเขตดุสิตอะ ไปถ่ายภาพไม่ตรงปกหน้าตาสวยๆกูไม่เคยเห็นมาแจกบัตรแจกเบอร์อะไรแล้วก็ไม่เคยเห็นหาเสียงเลือกตั้งในกูไปตลาดไหนกูก็ไม่เคยเจออีเป็ดนั่นปรากฏแม่งเอาป้ายมาหน้าปากซอยบ้านกูเว้ยอีห่าชนะเลือกตั้งเฉยมึงเขตดุสิตชนะเลือกตั้งเฉย ชนะเลือกตั้งเฉยอีดอกอุ้ยตายแล้วคุณงามความชอบไม่เคยปรากฏเป็นลูกเต้าเหล่าเต้าใครกูก็ไม่รู้จักอีห่าชนะเลือกตั้งเฉย พอชนะเลือกตั้งเสร็จ อีดอกล่าสุด ล่าสุด แทนที่จะวิ่งไปขอบคุณประชาชนกูจะได้เห็นตรงที่ตลาด กูก็เดินไปตลาดราชวัตรแม่งก็ไม่เห็นหน้ามันกูไปตลาดไหนแม่งก็ไม่เห็นหน้ามันกูเดินไปแฟลตทหารกูก็ไม่เห็นหน้ามันเอ้าอีดอกปรากฏว่าอะไรแม่งวิ่งไปตัดสูท วิ่งไปเซ็ตผมแล้วก็วิ่งไปตัดสูทก่อนอีห่าเกิดมาไม่เคยมีสูทตอนนี้ต้องไปซื้อสูทจ้ะ เข้าช็อปซาร่าไปซื้อสูทก่อนตอนนี้เกิดมาไม่เคยมีสูท <laughs> มีแต่กางเกงขาก๊วย อีห่าต้องวิ่งไปซื้อสูทเข้าใส่เข้าสภา ตอนแรกไปถามอีพ่ออีแม่ว่าเอ๊ะ เข้าสภาต้องแต่งตัวอย่างไรอีห่ามีเสื้อสีส้มกับสีแสดสองตัวอีห่าต้องวิ่งไปซื้อสูทซาร่า เกิดมาเพิ่งจะเป็นสาว จู่ๆต้องเข้าสภาซะละ ปรากฏเว้ง มีเสื้อส้มอยู่สามตัวแล้วก็มีกางเกงขาก๊วยอยู่สองตัวแล้วก็มีกางเกงยีนขาดขาด ที่โชว์ฝีอ่ะกางเกงยีนขาดขาดที่โชว์ฝีอ่ะ สั้นเสมอฝีอ่ะกางเกงยีนขาดขาดสั้นเสมอฝีอยู่สามตัวไว้ตายแล้วไปถามอีพ่ออีแม่ว่าใส่เข้าสภาได้ไหมอีพ่อแม่บอกว่าอุ้ยบรรลัยละมึง เอาสั้นเสมอฝีเนี่ยไปใส่เข้าสภาเดี๋ยวได้เดี๋ยวรปภด่าตั้งแต่หน้าปากซอย ล่าสุดปรากฏว่าเพิ่งจะวิ่งไปซื้อสูทค่ะได้ได้ข่าวว่าตอนนี้ช้อปปิ้งอยู่ที่พารากอน สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของว่าที่สสหลายเขต อันนี้ไม่ได้พูดถึงเขตใดเขตหนึ่งนะคะ ได้ข่าวว่าบรรยากาศของว่าที่สสหลายเขตเป็นเช่นนั้นแล